คุยพอแล้วเสียว Panamera นะครับ test อัตราเร่งให้ดูนะครับกับชุดท่อสูตร EURO ARTS Exhaust นะฮะ พอดีถนนมันลื่นนะฮะก็เลยแบบไม่อยาก test รุนแรงมากนะฮะเดี๋ยวจะม้วนซะก่อน ก็คันนี้มีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับสนใจยังไงนะ Porsche Panamera นะหรือ Porsche ทุกรุ่นนะฮะมาที่อาร์ทอซิ่งได้เลยกับชุดท่อสูตร EURO ARTS Exhaust สูตรรับหญิงทองหล่อครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผมอาร์ทอซิ่งอยากวิ่งคลิกนะครับ Porsche Panamera นะครับเอาคลิปแบบต่างประเทศมาให้ผมดูนะฮะทางอาร์ทอซิ่งจัดให้ได้แน่นอนครับคันนี้จัดชุดท่อสูตร EURO ARTS Exhaust เป็นระบบพิเศษที่เป็นมีระบบเปิดปิดวาล์วนะครับคันนี้จะเป็นปลายคาร์บอนนะครับ Akrapovic นะครับหม้อสูตร EURO ARTS Exhaust นะครับ แล้วก็จะมีตัว Valvetronic ซึ่งเป็นระบบลม vacuum นะครับควบคุมอยู่ที่ในตัวรถสแตนเลสเกรดสามศูนย์สี่นะครับหนามิลห้าดัดด้วยเครื่องจักรดัด ซี เอ็น ซี นะครับ มีตัว head pipe นะครับหน้าแปลนสแตนเลสนะครับ เดินยาวนะครับมีหม้อพักกลางสูตรนะครับ Euro Art Exhaust นะครับคันนี้อาจจะเตรียมทำไว้ ขยับอีกนิดหนึ่งเพราะว่าคันนี้ยังไม่ได้จูนนะครับถ้าจูนเราจะมีการแก้ไขชุดหน้าอีกนิดหนึ่งก็จูนเป็น stage สองได้เลยสนใจนะครับ Porsche Panamera นะฮะอยากได้เสียงซุปเปอร์คาร์และอัตราเร่งแบบนี้หรือจะทำเตรียมตัวจูน stage สองนะฮะ ยังไงก็มาที่ อาร์ท ท่อซิ่งได้เลยครับ Euro Art Exhaust สุดรับหญิงทองหล่อครับขอบคุณครับ